ต้องสวยงาม
น้ำน่าเล่น
เล็กไม่ดังเลยเล็ก
นี่ไม่จะผ่านมาปากให้นี่
โอ้หมายพวกอีกแล้ว เป็นของตอนเรียนเหรอ น่าสนใจนะขอลอง พลิกด้านดูหน่อยสิ มีอะไรไปต่อ ตอนได้นี่
ผิดนะ
ปลาที่มาเทจ้า
โอ้โคตรใหญ่เลยเพื่อนๆดูดิ โอ้ปลา กล้องขึ้นฟ้าเลย นี่ต่อต้น แล้วตรงนี้เขาเอารถขึ้นมาได้นี่พอ
ได้เนี่ยก็ไปชวนก็เลย
โอ้โซนเขาอยู่บนนี่แล้ว โอ้หน้ามาดักแมง อ่าจักรจันทร์บินไปแล้ว
มืดดี มันจะได้ตุ้งแรงเราไม่มีไฟใต้นะมืดนะ
อืม
ตอนเป็นต้องปรับไป
โอเคโอเค
มันต้นย่าง
ต้นย่างอ่ะ
ไปยังไปยัง
นี่อะไร
แล้วเขาตัดอยู่เดี๋ยว เปลี่ยนช่วยนี่เอาไปปลูกได้
เสียงลิงไหมอ่ะ
ตาดำไหมเนี่ย
อืม ไม่ใช่ ต้นไป
ก็เลยทำ
มันเที่ยว
ระวังทักกันเพื่อนพอเจอแล้ววันนั้น โอ้ย แต่หมด
หวาน
เฮ้ยตอนนี้ใหญ่โคตรเลยอะเฮ้ยนี่ไงตอนที่นี้ต้องมาทำ quest ถือตอนนั้นแล้ววะลืมแล้ว พวกหน้าวัวมันจะมีดวงกินอยู่ช่วงหน้าร้อน นี่พอบอลแป๊ก
อืม
สมบูรณ์มากเลยบนเนี้ยบอกเลยโคตรสมบูรณ์สมบูรณ์สุดแล้วแหละ เป็นเต้าโอ้ย เพราะข้างหน้าเป็นโล่งเหรอแสงช่วยดิ สุดยอดครับมาวันนี้โอ้ พอเจออะไรนี่ ลูกผลไม้ โกโก้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่มันหรอก้อนแต่ไม่ใช่
ไงอ่ะ โกโก้
ฮะ
โกโก้
นี่เม็ด
โอ้ยห้องเขาเอียดนะเออ
มันเหรอ
นี่มัน
อ๋อ เป็นโกโก้นี่เอง
ไม่ถึง
เดินไปต่อสักแป๊บหนึ่งอุ้ยต้นโคตรใหญ่อ่ะ โอ้โห ใหญ่มากดูดิ นู่นนู่นนู่น
โกโก้
สุดยอดสุดยอดมากครับนึกว่าป่าภาคใต้มันไม่สมบูรณ์แล้ว อะไรม้วนชีส โอ้โห กระสุนพระอินทร์นะครับหมดกินทะละ
จ้าต้องไม่อยู่
ไม้ผุไม่ค่อยมีเลยนะถึงมีมันก็เป็นพวกไม้ผุแข็งๆแล้ว สุดยอด ไม่ค่อยเจอพวกแมลงเลยส่วนใหญ่ ยังเป็นสวนคนอยู่อีกอะนึกว่าตรงนี้เป็นป่าหมดแล้ว ดูนี่ไฟ สมบูรณ์มากครับบนเนี้ย หน้ามาดักแมลงสุดๆไปเลย สี่นาทีเดินได้แค่นี้แล้วเหรอ ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตกนะแล้วก็มันจะมาชนกันสองสายครับเขาก็เลย ที่เรียกว่าน้ำตกสองรัก โอเคเดี๋ยวผมเดินไปอีกนิดนึงผมก็น่าจะต้องกลับไปเลยครับเพราะว่ามันจะมืดแล้วเสียดายมาตอน ใกล้จะมืดพอดี เสียดาย คือใครอยากเดินป่ามาได้นะครับตรงนี้ชื่ออะไรแล้ววะ น้ำตกวังลุงนะครับหรือน้ำตกสองรักยังไงก็มากันได้ครับอยู่ที่นครนะครับนครศรีธรรมราช นะครับภาคใต้ของไทย สมบูรณ์สมบูรณ์อู้น่าอะไรนะ อะไรนะ เพื่อน น่าสนใจแฮะ ตรงนี้ยังไม่เข้าป่าทีนะมันยังเป็นสวนคนอยู่อะเพราะว่า ไม่งั้นผมขุดไม่ได้หรอก
ไปเดี๋ยวมันลงล้าง
ไปต่อดีกว่า ไป
ได้เลย
เดี๋ยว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 
โอ้ยอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์ขึ้น